จังหวัดอาโอโมริมีความหนาแน่นของประชากรต่ำ ประมาณหนึ่งในสามของความหนาแน่นของประชากรโดยเฉลี่ยในญี่ปุ่น ข้อดีของพื้นที่ที่มีประชากรเบาบางคือ สามารถหลบซ่อนตัวได้ง่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่เพาะปลูก ซึ่งมีโอกาสน้อยที่คนนอกจะค้นพบ ยิ่งไปกว่านั้น ทำเลที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ของอาโอโมริค่อนข้างสะดวกสำหรับอันเฉิงซี พื้นที่ที่พัฒนาแล้วของแผ่นดินใหญ่ญี่ปุ่น เช่น โตเกียวและโอซาก้า อยู่ห่างออกไปทางใต้ไม่กี่ร้อยกิโลเมตร และฮอกไกโด อยู่ห่างออกไปทางเหนือไม่กี่สิบกิโลเมตร อาโอโมริอยู่ห่างจากฮอกไกโดเพียงช่องแคบสึงอรุเท่านั้น และยังเชื่อมต่อกันด้วยอุโมงค์ใต้น้ำ การเดินทางทางเรือสามารถเดินทางไปทางตะวันออกสู่คาบสมุทรเกาหลี และรัสเซียตะวันออกไกล และไปทางตะวันตกสู่มหาสมุทรแปซิฟิกอันกว้างใหญ่ จากท่าเรืออาโอโมริใช้เวลาเดินทางเพียง เจ็ดถึงแปดพัน กิโลเมตร ไปยังซานฟรานซิสโก ซึ่งสะดวกมาก อันเซกิควบคุมธุรกิจส่งออกแอปเปิลของอาโอโมริด้วยการซื้อสวนแอปเปิลจำนวนมาก และลดราคาส่งออกและกำไรลง ทำให้คู่แข่งไม่สามารถตามทันได้ คนอื่นปลูกแอปเปิลเพื่อหาเงิน แต่เธอไม่สนใจเรื่องเงิน ดังนั้นอัตรากำไรของเธอจึงต่ำที่สุด เมื่อมีอัตรากำไรต่ำ อัตราส่วนราคาต่อประสิทธิภาพในสายตาผู้บริโภคย่อมสูงกว่าอยู่แล้ว จุดประสงค์หลักของอันเฉิงซีในการควบคุมการส่งออกแอปเปิลของโอโมริ คือการใช้การส่งออกเหล่านี้เพื่อสร้างช่องทางการขนส่งสินค้าข้ามพรมแดน ซึ่งจะทำให้เขาสามารถขนส่งสินค้าพิเศษผ่านการส่งออกแอปเปิลได้ โดยความกลัวการสืบสวนของเย่เฉิน เธอจึงย้ายมาที่นี่หลังจากการตายของจอมเวทปกปิดความว่างเปล่า และตั้งรกรากอยู่ในไร่ที่ใหญ่ที่สุด ภายใต้การบังคับบัญชาของเขา เนินเขาปกคลุมไปด้วยต้นแอปเปิลซึ่งคนของเธอดูแลทั้งหมด แล้วระบบรักษาความปลอดภัยที่ซ่อนเร้นได้ถูกจัดตั้งขึ้นมาเป็นเวลามาก ขณะนั้นเอง เธอกำลังอยู่ในไร่ของตัวเองกำลังชิมน้ำแอปเปิลที่เพิ่งคั้นออกมาด้วยวิธีการคั้นแบบดั้งเดิม ทันใดนั้น เธอก็ได้รับรูปถ่ายที่หลินว่านเอ๋อส่งมาให้ เธอดีใจมาก เธอถือโทรศัพท์ไว้ในมือทั้งสองข้าง จ้องมองรูปของเย่เฉินอย่างระมัดระวัง เธอไม่ได้เห็นรูปเย่เฉินที่ชัดเจนแบบนี้มานานแล้ว เมื่อมองดูใบหน้าหล่อเหลาของลูกชาย และรอยยิ้มที่แสนผ่อนคลายที่หาได้ยากบนหน้าของเขา ขณะที่อุ้มลูกแมว อารมณ์ของเธอก็ดีขึ้นทันที ในขณะนี้ซิสเตอร์ซันเดินเข้ามา และกล่าวอย่างเคารพว่า ท่านหญิงจิงชิงต้องการพบคุณ ขณะที่อันเฉิงซีซูมเข้าไปที่รูปถ่ายของเย่เฉิน และตรวจสอบใบหน้าของลูกชายอย่างระมัดระวัง เขาก็ยิ้มและพูดว่าให้จิงชิงเข้ามาค่ะท่านหญิง ซิสเตอร์ซันหันหลังแล้วออกไป และไม่นานก็เข้ามาพร้อมกับจิงชิง จิงชิงเดินเข้าไปหาอันเฉิงซีแล้วกล่าวอย่างสุภาพว่า ท่านหญิง จิงชิงกำลังจะกลับบ้านแล้ว เข้ามาเพื่อบอกลา และดูว่าท่านมีอะไรจะพูดกับข้าอีกหรือไม่ อันเฉิงซีวางโทรศัพท์ลง ยิ้มและพูดว่า ไม่มีอะไรต้องอธิบายหรอก คุณทำงานหนักมาหลายวันแล้ว พระอมิตาภะจิงชิงประนมมือแล้วกล่าวอย่างเคารพ ท่านหญิง ท่านยกยอผมมาก ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับใช้ท่าน ความรู้สึกของจิงชิงที่มีต่ออันเฉิงซีไม่ใช่การประจบสอพลอ แต่เป็นความเคารพอย่างจริงใจ ก่อนหน้านี้ท่านเคยศรัทธาในพระพุทธศาสนา และเชื่อว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายเท่าเทียมกันเท่ากันภายใต้พระพุทธเจ้า อย่างไรก็ตาม หลังจากบรรลุธรรม ภายใต้การชี้นำของอันเฉิงซี ท่านก็ตระหนักว่าทั้งพระพุทธศาสนาและลัทธิเต่า ล้วนอยู่ภายใต้วิถีแห่งสวรรค์ และสรรพสัตว์ทั้งหลายไม่เท่าเทียมกัน เพราะระยะห่างจากวิถีแห่งสวรรค์ของแต่ละคนแตกต่างกัน ลองยกตัวเองดูสิ หลังจากบรรลุธรรมแล้ว อายุขัยของพระองค์ก็ยาวนานกว่าคนธรรมดา หรือหลายสิบปี นี่หมายความว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายเท่าเทียมกันหรือ แน่นอนว่าไม่ อันเฉิงซีเองก็ยังไม่บรรลุธรรม และน่าจะอยู่ห่างไกลจากเต๋ามากกว่าที่จิงชิงบรรลุธรรม อย่างไรก็ตาม ในมุมมองของจิงชิง โอกาสที่จะได้ใกล้ชิดเต๋ามากขึ้นนั้น เป็นเพราะการสนับสนุนของอันเฉิงซีเท่านั้น เธอจึงควรเคารพและขอบคุณเธอ